สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้แคทก็อยู่ห้องหน้าเนาะมาเอาของ ห้องหน้าห้องน้องมาเอาของ เอ๊ของที่แคทมาเอาไหม โทน อันนี้เป็น ตั้งแต่เค้กตั้งแต่วันเกิดของน้องมานะ <coughs> น้องอยากเอาอ่าอยากเอาเก็บไปไว้เป็นที่ระลึกเนาะของบ้านร้อยดาวเนี่ย เนี่ย ไอ้แล้วก็ส่วนชิ้นอื่นๆน่ะแคทได้เอาลงไปแล้วอันนี้ก็คือของที่เหลือที่ยังไม่ได้เอาลงไปนะพี่น้อง อันนี้ของ แม่จงอุบล โอ้โหดูภาพ อือหือคักคักคัก ของที่ต้องมาเอาแล้วก็จะมีเป็น หัวม่อนเป็นอ่าป้ายไฟน้อง แล้วก็มี ซ้ำนี่ละพี่น้องที่จะต้องเอาไปแล้วก็ <coughs> เพิ่งอาบน้ำเพิ่งเก็บของ อีหยังแล้วก็ แคทก็สิเตรียมตัว ออกเดินทางไปหาน้องอยู่ที่ระยองนะพี่น้อง เสร็จจากงานระยองก็คือพากันเดินทางกลับบ้านเลยกลับสกลเลย สิเป็นมาอีหยังจังใดสิไปฮอดน้องจักโมงสิอีหยังจังใดฝากพี่น้องรอติดตามรอชมคลิปแคทแหน่เด้อ เพราะว่าแคทกะขึ้นมากับบ่ได้ถ่ายคลิปทางบ้านเนาะอาจจะเป็นน้องปามหรือคุณย่า <laughs> เมื่อวานน้องปามก็ถ่ายอยู่ แต่ว่า ถ่ายได้น้อยหนึ่ง <laughs> หลาจักสิเว้าอีหยังเว้ยเพิ่นนะ <laughs> ถ่ายได้มาให้อยู่สามนาที ก็เป็น อ่าเมื่อใด เมื่อสองสามมื้อก่อน ก็เป็นอ่า ควายควายน้อยน้องมะนาวลูกควายน้อยอ่ะ อ่าพ่อปอไปเลี้ยงบัดทีนี้ด้วยความที่แบบว่า มันหนาวนู่นนั่นนี่อิหยังหลายๆอย่างอะนะแม่ แต่มันแบบ บ่ค่อยสมบูรณ์แน่บัดนี้ บัดไปพ่อปอไปเลี้ยงบัดบ่ได้นับควายเบิ่ง มีควายน้อยนั่นมาบ่ทันหมู่บัดนี้เอามาเข้าคอกควายน้อยมาบ่ทัน ไปเจอหมาน้อยเขาเจ้าบัดนี้ ไปเจอบ่แม่นหมาน้อยเจอหมาใหญ่เขาประมาณสามสี่ตัว รุมกัด แต่ว่าไทเฮือนเฮานั่นบ่เห็นก็เลยเว้าอิหยังบ่ได้หั้นนะ ก็เลยตายเลยควายน้อยตัวนั้น ย่าไปเบิ่งเอาก็ พะงาบพะงาบน้อยนึงก็ตายย่าว่า ย่าไปเห็นพอดีแล้วก็ตาย แต่สิไปให้แบบ ไปเว้าเอาเรื่องนู่นนั่นนี่เขามันก็เว้าบ่ได้เนาะเพราะว่าเราบ่เห็นกับตา แต่ว่าคนที่เพิ่นอ่า มาเที่ยวตรงนั้นน่ะเพิ่นถ่ายรูปถ่ายอิหยังนี่น่ะเพิ่นก็บอกว่า มีหมาสามสี่ตัวนี่แหละรุมไล่กัดมันอยู่ว่าซั่นแต่ว่ามันก็มีรอยแผลจริงๆตามหม้องอ่าหม้องขาหม้องขามันหม้องหม้องท้องหม้องอิหยังมันหั้นนะนำขา นำท้องนำหยังมัน แล้วมันเป็นควายน้อยเพิ่งคลอดได้ประมาณจักเดือนส่ำส่ำน้องเคสนี่ล่ะประมาณแปดเดือนหรือเปล่าหรือจักเดือน เห็นย่าว่ามื้อนะแต่มันก็เป็นก็จะว่าน้องควายมันบ่ได้สมบูรณ์มันก็แล่นโอ้มันแล่นมันแล่นมันแล่นจนมันเซาจน จนเช้าว่าจนแบบ เขาเอิ้นหยังคันเป็นคนกับน่าจะประมาณหัวใจล้มเหลวอิหยังซี้หรือบ่ <laughs> มันแล่นหลายจนมันช็อกอะไอ้นี่ล่ะพี่น้องแคทกันเลย โอ้ยอัดคลิปอัดคลิปอัปเดตให้แม่ๆเบิ่งกันนะว่าซั่นว่ากำลังสิออกเดินทางมาเอาของนู่นนั่นนี่ อันนี้มะนากะทักมาว่างานนี่สิออกมาหาล่ะจักโมงว่าซั่นก็เลยว่ากำลังออกไปเพราะว่าเก็บของเก็บหยังเพราะว่าแค่กะเวลาให้ไปถึงนู่นอ่ะ อันนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงเนาะพี่น้องไปฮอดนู่นก็ไปนั่นไปนี่พอดี ประมาณห้าสี่โมงห้าโมงบ่เกินห้าโมงออกไปฮอดพุ่น ไปฮอด แต่ว่ายังบ่รู้ว่างานสิเลิกเท่าใดเนาะพี่น้อง แต่ได้ยินได้ยินน้องน้องของแคทอะที่นางอยู่นั่นน่ะนะนางบอกว่า เขามาแสดงอยู่นั่นน่ะบ่เกินตีหนึ่งงานเลิกบ่เกินตีหนึ่งว่าซั่นก็เลยว่าอ่ะคันเลิกตีหนึ่งก็เลิกตีหนึ่งจบจากตีหนึ่งก็อาจจะได้เดินทางกลับสกลเลย รอติดตามเลยพี่น้อง ลูกชายตื่นเต้นแฮงสิได้กลับบ้าน และแคทอ่าอาผู้ถ่ายของมาให้เบิ่งอ่ะ พัสดุมาส่งประมาณหกเจ็ดลัง พี่น้องรอติดตามว่าจะเป็นของไผกลับไปรอบนี้ก็คือให้เจ้าโตเพิ่นไปเปิดอัดคลิปเองเลย ขอบคุณเองเลย แต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน มีว้าวแน่นอนว่าสิมีอีหยังแหน่แค่อาผู้โทรมาบอกโอ้เฮาก็ตื่นเต้นแทนแล้ว เดี๋ยวน้องมะนาวไปเปิดเองให้สิตื่นเต้นต้องรอติดตามว่าสิมีอีหยังแหน่นะพี่น้อง รึบนี่ของเตรียมพร้อมพี่น้อง อันนี้เป็นหยังจังบ่แกะวะติ เพิ่นสิเอาไปตั้งโชว์เอาไปเป็นที่ระลึกว่าซั่นเนี่ยสวยมากเลย เค้กวันเกิดสวยมาก รูปภาพก็เป็นความทรงจำมีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะ พูด มือขึ้นบ้านใหม่นี่น้องรูปภาพที่แม่แม่ส่งมาให้จักรูปจักรูปนี่น้องมานะคือสิเอาไปตั้งรวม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 กันแล้วก็ถ่ายโอ้คือสิคัก พี่น้องต้องรอติดตามว่าสิเป็นจะ คือแบบ มีอิหยังให้อึ้งหลายอย่างแน่นอน ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปจนฮอด วันที่หกขึ้นบ้านใหม่ มีอะไรที่แบบว่าอึ้งแล้วก็คาดบ่ถึง ว่าโอ้จะมีแบบนี้แบบนี้นำบ่อะไรประมาณนี้สิเลย ส่วนวันที่สองอยู่ที่สกลนครเต่างอยนะพี่น้องแสดงอยู่เต่างอย ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจผู้ใดอยู่ไกลก็รอชมคลิป ชมคลิปแคทได้ แต่อาจจะ อ่าคลิปหน้าเวทีก็อาจจะเป็น แคทไทยล่ะก็อาจจะไปให้ น้องมะนาวลงหรือว่า อาจจะมีบางช่วงที่ลงของแคทนำแน่สินะ ต้องรอติดตาม ว่ามื้อนั้นสิ ได้ว่างไปถ่ายนู่นนั่นนี่บ่ เผื่อแบบมีแม่ๆแบบอยากเซอร์ไพรส์น้องเนาะว่า <coughs> หาแคทเฮ็ดอ่ามาลัยให้แม่แน่แคทเฮ็ดช่อดอกไม้ให้แม่แน่นู่นนั่นนี่ให้แม่แน่ แต่ก็ขอแบบ เนิ่นๆแหน่เด้อแม่ๆ <laughs> คันจ้อๆหลายอย่างมันบ่ทัน ก็มีมาบ้างแบบเซอร์ไพรส์ นิดๆหน่อยๆก็จะเป็นอีหยังก็รอติดตามนะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่กะสิขอฝากไว้ส่ำนี้สักวันคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าอันนี้แค่กะจะได้ขนของไปใส่รถแล้วก็ออกเดินทางระหว่างเดินทางอาจจะมีเป็นอัดคลิปหรือว่าไลฟ์สดแม่ๆก็รอติดตามแคทนำแน่เด้อฝากขอบขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่รับชม ช่องอาอามานะเนาะพี่น้อง ที่เบิ่งที่รับชมให้โดยที่บ่ข้ามโฆษณาขอบคุณหลายๆจ้า